มาแล้วครับขบวน 254 นะครับ วันนี้ทำเวลาดีมากๆนะครับสำหรับขบวน 254 นะครับ ต้นทาง หลังสวนนะครับ ไปทางธนบุรี วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับกำลังลอดสะพาน เกือกม้ามานะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ Alsthom 4119 ครับ นี่นะครับ Alsthom 4119 นะครับ เดี๋ยวขบวนนี้จะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ วันนี้ทำเวลาดีมากๆนะครับ วันนี้มองเห็น ชุมทางหนองปลาดุกชัดเจนนะครับ ทางด้านนู้นไม่มีหมอกหมอกไม่ลงนะฮะ แต่ทางด้าน ทิศตะวันตกนะฮะหมอกเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวขบวน 254 นะครับ จะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ต้องหลีกเข้าทาง2นะครับ ให้กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 37 นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าขบวน 254 จอดสนิทนะครับ เพื่อ จะรอเข้าประแจที่หมายเลข 8 นะครับ ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อหลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 37 ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ